จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FFL Apex Legends Tournament Season 4 นะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแข่งกันยาวนานนะครับถึง 1 เดือนเต็มนะครับหรือ 4 สัปดาห์นะครับแข่งสัปดาห์ละ 4 เกมด้วยกันนะครับทั้งหมดก็ 16 เกมนะครับเงินรางวัลของแชมป์เนี่ยจะได้ 150,000 เยนนะครับส่วนอันดับ 2 90,000 เยนอันดับ 3 50,000 เยนนะครับส่วนอันดับอื่นๆเนี่ยไม่ได้เงินรางวัลนะครับและผลการแข่งขันสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอันดับ 1 ก็เป็นทีมจากญี่ปุ่นนะครับเฟนเนลนั่นเองนะครับได้ไปทั้งหมด 185 แต้มนะครับได้แชมป์ไปถึง 3 ครั้งนะครับส่วนอันดับ2เนี่ยก็เป็นทีมสังกัดเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นทีมเกาหลีนะครับเฟนเนลโคเรียนะครับ142 แต้ม อันดับ 3 เป็นทีมจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับทีมเอกนะครับ112 แต้มนะครับส่วน goldencat Gaming ของเรานะครับทัวร์นาเมนต์นี้โชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเล่นไม่ออกนะครับจบที่อันดับ 13 นะครับ 77 แต้มได้เป็นแชมป์ 1 ครั้งในแมตช์ที่ 9 นั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ยังได้สิทธิ์ในการไปแข่งรายการนี้ในซีซั่น 5 อยู่นะครับสำหรับ goldencat Gaming goldencat Gaming เพิ่งมีทีมใหม่ในสังกัดนะครับนั่นก็คือ goldencat Apex Legends นั่นเองนะครับเป็นทีมน้องใหม่เลยนะครับประกอบไปด้วยสมาชิก 3 คนนะครับคนที่ 1 คือ Bird TV นะครับเป็น IGL ของทีมนะครับเป็นพี่ใหญ่ของทีมคนที่ 2 เป็น Jack Q นะครับ Attacker นะครับส่วนคนที่ 3 นี่คือ Cyber นะครับเป็น Support นั่นเอง ยังไงก็ฝากติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับอีกหนึ่งทีมในสังกัด goldencat ด้วยนะครับกับ goldencat Apex Legends นั่นเองนะครับยังมีทัวร์นาเมนต์อีกหลากหลายทัวร์แล้วก็หลากหลายรายการให้ได้แข่งแล้วก็ให้ได้ติดตามกันนะครับยังไงก็ขอกำลังใจแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับสังกัดน้องใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับยังไงถ้ามีทัวร์นาเมนต์ไหนผลการแข่งขันอะไรระหว่างทีมในสังกัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ